เพราะเราท่องของเรามาสมองฝังชิป
ชิบหายแล้วล่ะ คิดประเด็นไปไหนแล้วแม่จำได้บอใบไม้เดินย่อง
ถ้าลองถอฐานตาโตฮอนกฮูกก็ตาบอดแล้วล่ะ
มั่วแล้วมั่วแล้วไม่ใช่เด็กจำไป
เอาภาษาไทยคุณนะ
ไม่ต้องมาถามผมโยก
ได้ป่ะ เนี่ยไอ้นี่ท่องได้ป่ะแมวเอ้ยแมวเมียว
รูปร่างมาเปรียวไปนักหนาเราเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มาเท้าแข้งเท้าขาเท้าสามน
เฮ้ย เท้าแข้งเท้าขาหน้าเอ็นดูบทความว่างั้น
เป็นเขาสอนให้เราให้ท่องทุกวันตอนก่อนโรงเรียนเลิกจะกลับบ้านใช่ไหมใครเคยท่องมั้งใครเคยท่องไม่กล้าอยู่เคยท่อง
อ๋อสมัยนี้แสดงว่ายังมีอยู่
งั้นพร้อมๆกันเอาบทนี้เลย
บทไหน
แม่ไก่อยู่ในตะกร้าดังๆไข่ไข่มาเอ้า
เยี่ยม
อีแม่ไก่
อ่ะ
อีแม่ไก่
สุดยอด
หมาใหญ่ก็ หมูในเล้า ปูสแหม
เยี่ยม
กับปูม้า
โอ้
เต่านาและเต่าดำอยู่ในน้ำ ปลาทูอยู่ ปลาขี้เหร่
โอ้
สุดยอดสุดยอด
โยก
ฮะ
คืนนี้คนรุ่นเดียวกับแกเยอะ เออ จริงๆเราไม่ได้ท่องกันมานานใช่ไหมแค่รื้อฟื้นก็ท่องได้เพราะว่าเราเคยท่องจำ
มันเป็นบทเป็นกลอนไงมันคล้องจองสัมผัสคือใช้แหล่ได้เลยคือเพลงแหล่นี่แหละ
แหล่ได้เหรอแม่ไก่เนี่ย
แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มาสี่ห้าใบ
แม่กาก็มาไล แม่ไก่ไหลดีตา
หมาใหญ่ก็ หมูในเล้า
แม่ปูมา
เอาปูขแม
แม่ปูมา
เอาปูมาเอา
ปูทะเล
เต่านาและเต่าดำ
อยู่ในน้ำก็จระเข้
ปลาทูอยู่
ปลาขี้เหร่ไม่สู้
เขาแหล่ได้เหรอ
ได้สิครับ
นี่
ทำไมครับ
มันไม่ได้โยก
ก็มีปัญหาอีกแล้ว
มันน่าจะมีปัญหาเพราะว่ามันมีเด็กๆนั่งดูด้วยไง
อ้าว
เด็กก็จะงงไงแกแหล่เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ที่นั่งดูอยู่เขาอาจจะเข้าใจว่าอะไรคือแหล่แหล่คืออะไร
เออ เออเออ
แต่หนูๆน้องๆเด็กๆเนี่ยเขาไม่เข้าใจหรอกว่าแหล่คืออะไร
เออ
ใช่ไหมเด็กก็มานั่งงงบอกเอ๊ะนี่ปู่โย่งตาเฒ่าพวงเขาร้องอะไรกันทำไมพี่นงถึงยืนอยู่เฉยๆ
โอ้โห โอ้โหพี่นง
เด็กก็จะงงไงจริงๆแกก็ต้องทำใหม่เอาให้เด็กฟังได้ผู้ใหญ่ฟังดี
จะร้องยังไง
เอาไอ้แม่ไก่ของแกเนี่ยมาอะแดปซะ
เอามาอะแดป
อ่าฮะ
อะไรวะเนี่ย
มันจะเป็นซองๆไว้ชงน้ำร้อนตอนเช้า
นี่นะบัวไม่ใช่น้ำขิง อันนี้หมายถึงมาทำใหม่มาประยุกต์ใหม่ให้มันทันสมัยขึ้น
อ๋อประยุกต์ ประยุกต์
เอามาทำเป็นฮิปฮอปหรือไม่ก็แรปเปอร์อะไรเงี้ย
อ่ะลองแรปที่อ่ะ
โอ้เย่
ต้องขึ้นอย่างนี้นะ
โอ้เย่โอ้เย่ แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มาสี่ห้าใบเออีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่และอีกาโอ้เย่โอ้เย่ หมาใหญ่ก็ไล่เห่า
ติ้งปะติ้งปะ
เย่ เย่
ติ้ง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 ปะติ้งปะติ้งติ้งติ้ง
เย่โอ้
ดึกดึกดึกขึ้นขอบดึกดึกดึกขึ้นขอบจับตึกจับตึกแช่ไว้แช่ไว้ดึกดึกดึกขึ้นขอบจับตึกจับตึกแช่ไว้แช่ไว้ดึกดึกดึกขึ้นขอบจับตึก เอาไว้เงียบมา
ยังเงียบถามว่าทำอะไรอ่ะ ทำอะไร
วัยรุ่นไงเขาใช้ปากทำจังหวะแบบ beatbox
โอ้โห beatbox บ้านป้าแกไหมล่ะป้าที่เท่ที่เท่
ใช้ปากทำจังหวะดนตรีไง
ใช้ปากทำดนตรี
จังหวะ
เสียงดึกๆกันคำนี้คือเสียงอะไร
เสียงกลองยาว
อ๋อเหรอ
เจ็บจริงเจ็บจริงเสียงฉิ่งไง
แก่ไว้แก่ไว้
ฉาบ
ดนตรีสามอย่าง
ใช่
อ๋อเหรอ
ดึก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 ขึ้นขอบจับดึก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 ขึ้นขอบจับจริงจับจริงแช่ไว้แช่ไว้อ่ะดึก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 ขึ้นขอบจับจริงจับจริงแช่ไว้แช่ไว้เอามาดึกดึก
พอแล้วพอแล้ว ออกไปเล่นกลางสี่แยกไฟแดงนะ ไฟแดงอย่าเล่นนะแล้วก็จอดพอไฟเขียวก็ออกมาเล่นจะได้กระเด็นไกลๆหน่อย โอ้ยมั่วกันไม่ใหญ่แล้ว
แกได้ป่ะภาษาไทยอันนี้ว่าภาษาไทยแต่งตัวไทยๆต้องพูดภาษาไทยชัด
นี่ตัวครับ ผมเนี่ยชัดอยู่แล้วโยงสมัยเรียนเดี๋ยวพูดไปก็หาว่าโวยสมัยเรียนหนังสือนะผมเอกภาษาไทย
นะ
ผมไม่เก่งจริงผมไม่จบป .4 เอาจริง เอาบ้านผมมีแค่ป .4 ไงจบแล้ว
เอางี้ดีกว่า คนเก่งเขาไม่คุยเอางี้ต้องทดสอบถึงจะรู้
ทดสอบอะไร
เอาทดสอบว่าภาษาไทยเก่งเปล่า
พูดชัดหรือเปล่า
ผมเนี่ยชัด
ชัดไหม
คุณไม่ชัดเหรอ
โอ้ผมลูกพ่อขุนรามคำแหง
โอ้แค่พูดยังติด คุณอย่ามาคุยกับผม
โขทัย
ลืมชื่อพ่อ
พ่อขุนรามคำแหงมหาราชผู้ประดิษฐ์ลายสือไทยผมคนโขทัยครับ
คนโขทัย
เหรอ
เอางี้ดีกว่า
แต่เขาบอกว่าถ้าคนสมองไม่ดีนะ มันจะผมมันจะร่วง
เขาบอกคนที่ไหนนะ
ผมมันจะร่วงทีละเส้นวันละเส้น
เหรอ
ถ้าคนสมองไม่ดีจำอะไรแม่นพูดไม่ชัดอ่ะผมจะร่วงวันละเส้น
เอาพอผมหมดแล้วหัวร่วงแล้วทีนี้หัวร่วง
มันไม่เกี่ยวกับหัว
เกี่ยวอะไร
เอางี้
คนที่ไหนนะพูดชัดอ่ะ
คนโขทัย
นั่นไงนี่ไงเห็นไหมเอาแค่นี้ก็รู้ละว่ามันเป็นไปไม่ได้คนแบบนี้จะมาเก่งภาษาไทย
อ้าว
แค่พูดจังหวัดตัวเองยังพูดไม่ชัดไม่เต็มคุณคนที่ไหน
คนโขทัยไง
นั่นไงคุณต้องพูดว่าคุณเป็นคนสุโขทัยคุณต้องพูดแบบนี้ถ้าพูดไม่ได้ดูปากนงดูปากนง
ทำไมเกลียดปากลงจังวะ
แล้วพูดตามสุ
สุ
โข
โข
ทัย
ทัย
คนที่ไหน
เอ้า คนโขทัยเนี่ยเอา
เว้ย
ยืนตรงนี้ผมไม่อยากคุยกับคนแบบนี้ ศิลปินแห่งชาติ นายโยงเขาได้มาเพราะว่าเขาอนุรักษ์ภาษาไทยอนุรักษ์ของไทยเพลงพื้นบ้านไทยดูเขาแล้วจำพูดให้มันเต็มถ้อยเต็มคำอย่ามาพูดแบบนี้โยงคนที่ไหน
พี่โลก พอกัน
ฟังแล้วจำถ้าอย่างนั้นเขาจะได้ศิลปินแห่งชาติได้ยังไงเพราะว่าเขาอนุรักษ์ภาษาไทย คุณต้องจำฟังแล้วจำโยงคนที่ไหน
พี่โลก จำไป
ดูปากนง
นะ
พิษ
พิ
สะ
สะ
นุ
โล
โลก
โลก
คนที่ไหน
พี่โลกเนี่ย
ไม่ต้องไปทางโน้นเลยคนแบบนี้ไม่น่าคุยเลยโยง
นนงต้องเข้าใจว่า
ไม่ มันน่าเกลียดพูดไม่เป็น
สำเนียงพื้นบ้านสำเนียงพื้นเมืองเนี่ยเขาจะบางทีย่ออย่างสระบุรีก็
คนลาลี
ลาลี
ใช่เหรอใช่เหรอจริงเหรอเจ๊
สว
อะไรนครปฐมอ่ะ
คอนถม
คอนถมเอาแต่บ้านฉันเรียกนักขระปัทมะ
เยอะอันนี้ก็เยอะเกิน อันนี้ไม่สั้นแล้วยาว
อย่างสุโขทัยก็
โขทัย
ใช่ใช่ไหมนครสวรรค์ก็
คอนหวัน
ใช่ไหม แล้วแกคนที่ไหน
จิต ถ้างงนะ งงไหมอ่ะพวกแกก็งงเลยสิท่า
เนี่ย มันก็ย่อเกินไป
อ้าวคุยสัตว์
พิจิตรพูดกันเต็มเลย
เอาพูดให้ชัดที่
ภาษาท้องถิ่น
พูดให้ชัดอ่ะ
ผมใช้
แต่ต้องไวต้องคล่องนะ
เร็วไวคล่องชัดภาษาไทยผมเป๊ะทุกคำ
พูดตามผม
คำไหน
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักฝัด
ก่อนที่เรา
เนี่ยพิสูจน์ได้ เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักฝัด
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักฝัด
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
ช้าช้าชัดชัดจะได้อายชัดชัด เช้า
เช้า
ฟาด
ฟาด
ฝัด
ฮะ
ผัด
ผัด
ฟัก
ฟัก
เย็น
เย็น
ไอ้ฟาด
ฟาด
พัก
ฮะ
ฟัก
ฟัก
ผัด
ผัด
เช้าเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักฝัด
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
ให้แก้ตัวอีกคำ
นี่เหรอ
เช้าเขียวคว่ำเช้าจำขาวคว่ำคว่ำ
เช้าเขียวข้ามเช้าจามขาวข้ามค่ำ ช่วย
เช้าเขียวคว่ำเช้าจำขาวคว่ำคว่ำ
ชามเขียวข้ามเช้าชามขาวข้ามค่ำ
ชาม
นี่ไงถูกเนี่ยชาม
ชาม
ชาม
เขียว
เขียว
คว่ำคว่ำ
คว่ำ
คว่ำใช่ เช้า
เช้า
ชาม
ชาม
ขาว
ขาว
คว่ำ
คว่ำค่ำ
ค่ำ ชามเขียวค
ความเท้าจับขาวความความ
ชามเขียวข้ามเท้าชามขาวข้ามข้าม
โอ้ยพอแล้วหมดความอดทน
อันนี้หมดก่อนตั้งนานแล้ว พูดไม่รู้เรื่อง
อะไร
เช้าฟาดฟัดฟักเย็นฟาดฟักฟัด
เช้า
โอ้ยอยู่ที่ออกล่างก็เหยียบตีนกูอยู่เนี่ย
แกแล้วกูนะ
เหยีย บกันแก่แล้วมองไม่เห็น
เช้าฟาดฟัดฟักเย็นฟาดฟักฟัด
เช้าฟาดฟัดฟักเย็นฟาดฟักฟัด
ชามเขียวความฟ้าจำขาวความความ
ชามเขียวความฟ้าชามขาวความฟักเฮ้ย
เอาแล้ว เฮ้ยนี่ลงมายืนตรงนี้ดูเขาแล้วจำ
ยืนตรงนี้อายแล้ว
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักฟัด
เช้าฟาดฟัดฟักเย็นฟาดฟักฟัด
ชามเขียวความฟ้าจำขาวความ
ชามเขียวความฟ้าชามขาวความฟัก
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักฟัด
เช้าฟาด
โอเคพอแล้ว จำไฟแดงเมื่อกี้ได้แล้ว
เฮ้ย ไม่ไปเดี๋ยวต้องไปกระเด็นอีก
ก็มั่วก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวเด็กก็จำอะไรผิดๆถูกๆไป
กระเป๋าสตางค์นะครับ สีน้ำตาล มีเงิน เกิน 25,000 นะครับมีเงินเกิน 25,000 กระเป๋าสตางค์สีน้ำตาลนะครับมีใครจะทำหายได้บ้างไหมครับ ช่วงนี้ช็อตเลย
ไอเราก็ดูว่าเก็บได้ 50,000 ปึกขนาดนี้
ใครเก็บได้
ผมเก็บได้ 50,000 ปึกขนาดนี้เคยเก็บได้เคยเก็บได้
เคยเก็บได้ โอ้ยโชคดี
มันอยู่ตรงหน้าร้านค้าพอดีจะเข้าไปซื้อของ
เออนะ
ทีนี้ก็เลยถามเจ้าของร้านค้าว่าใช่เงินร้านค้าเขาบอกไม่ใช่เลยขอดูกล้องวงจรปิดที่ร้านก็มีกล้องวงจรปิดพอดีเลยเห็นว่าเป็นเงินเด็กสงสัยแม่ให้ถือไม่รู้ว่าเป็นเงินอะไร
อ๋อ โอ้ ค่าเทอมหรือเปล่า
อาจจะใช่เงิน 50,000 ก็ปึกนิดเดียวแล้วเงินแบงค์ใหม่ๆเลย
อืม อืม
เราเก็บได้ก็เลยก็ถามว่ารู้จักบ้านเด็กไหมไหมครับบอกรู้จักเราก็เลยเอาเงินไปคืนให้เด็ก
อ๋อไม่เคยได้เอาโถ
เด็กบอกนะขอบคุณมากเดี๋ยวหนูให้นะ 20,000
ผู้มีน้ำใจเว้ยโอ้ยสบายเลย 20,000
ผมไม่เอา
เอาทำไมไม่เอาอ่ะ
ไม่รู้เงินสกุลอะไรมีแต่ลูกการ์ตูน ไอ้จะไปซื้อไอ้ต้องใจจะไปซื้อลูกชิ้นกินเนี่ยเขาจะขายกันแล้วจะทอนยังไงกับเราวะ
มาจากเมืองโดเรมอนมั้ง
เอาแล้วถ้าเป็นน้าพวงเก็บได้ล่ะเดินลงไปเนี่ยไปเจอแบงค์500กับแบงค์พันตกอยู่เนี่ยจะเก็บแบงค์ไหน
เก็บเป็นพันนี่
เอาทำไมไม่เก็บ2แบงค์แล้ว
อันนี้คือเรียก
เอาไว้ให้ใครเลย
อันนี้เขาเรียกว่าโง่คือโง่ตลอดคนโง่ก็ต้องโง่อยู่นี่แหละ มีคนให้เงินแกสัก20 ล้านเป็นเงินสดให้เป็นเงินสดสดไม่ต้องมีข้อแม้ไม่เอาดอกให้ฟรีๆแต่มีนิดหนึ่ง
เฮ้ย
แกต้องเหลือหูข้างเดียวไม่เอาไหม
ให้20 ล้าน
ใช่
เหลือหูข้างเดียว
ใช่
เอา
แต่ว่าตัวไม่เหลือเลยนะ เงิน20 ล้านอยู่คู่ก็หูตั้งกล้องครับ
โอ้ยเหลือแต่หูจะอยู่ยังไงล่ะ เอาเงินก็เก็บไว้เถอะ
ก็หูอย่างนี้ก็เรียกหูอายุยืนไง
ใช่ใช่แบบเนี้ยหูอายุยืนเนี่ย ตัวตายแล้วหูยังอยู่เลย
เออก็ยังกุ้มใจอยู่ตอนตัวฉันตายหูฉันจะอยู่ยังไงวะเนี่ย
ก็อยู่คู่ก็เงิน20 ล้านไง
เออ เอ้ยลองเพลงสักเพลงได้ไหม
ผมเล่าดีกว่าเดินเพชรผมร้องเดินเพชรได้เพื่อชีวิต
ลอง เดินเพลงเนี้ย
งั้นผมร้องเอง
ไม่ถือว่ามันเป็นเพลง
เขาขอมาเมื่อกี้
ไม่ ผมร้องเอง ผมร้อง
คุณ